หลายๆคอมเมนต์ที่อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะบัวขาวนี่หมดหรือยัง จุดที่พลาดจริงๆเนี่ยผมก็คงมองว่ามันเป็นปลายยกสองนั่นแหละจะหมดอยู่แล้วนะครับโดนเตะก้านคอแต่ในยกถ้าไล่เรียงเลยตั้งแต่หนึ่ง สอง สามเนี่ย คะแนนที่ออกมามันก็ดูน่ากังขาเหมือนกันผมว่า สองแต้มไม่น่าเกลียดแต่สามแต้มเนี่ยเป็นคำถามเหมือนกันถ้าคิดกันแบบง่ายๆคือเราแพ้ทุกยกซึ่งจริงๆเนี่ย เราแพ้ทุกยกไหมเนี่ยผมมองว่ายกสามเราไม่แพ้ เอาละครับวันนี้นะครับก็จะมาเล่าเรื่องของบัวขาวบัญชาเมฆให้เราได้ฟังกันหลังจากที่ตกรอบในการแข่งขัน K-1 World Max ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เป็นรอบทัวร์นาเมนต์ที่เรียกว่าเป็น Championship Tournament ก็บัวขาวเองเนี่ยหายจากรายการนี้ไปเนี่ยโอ้โหครั้งสุดท้ายที่ชกนี่ก็ได้แชมป์ในปี สองพันหก นะครับคือบัวขาวได้เป็นแชมป์สองสมัยคือปี สองพันสี่ และก็ สองพันหก หลังจากนั้นเนี่ยก็อ่ะโด่งดังนะครับก็มาเซ็นสัญญาต่อยมวยหลายรายการด้วยกันจนในที่สุดเนี่ยก็ณปัจจุบันในวัย สี่สิบสอง เนี่ยบัวขาวก็ ถามว่าถึงจุดอิ่มตัวไหมเนี่ยก็ยังไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่บัวขาวก็ยังคงชกแล้วก็เผยแพร่มวยไทยในรายการที่อาจจะไม่ได้มีความเข้มข้นเท่ากับรายการนี้การกลับไปที่ทำให้บัวขาวอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะต้องมาพูดคุยก็เพราะว่าต้องแลกเปลี่ยนกับหลายๆคอมเมนต์ที่อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะบัวขาวนี่ หมดหรือยังกับในวัย สี่สิบสอง ปีนะครับทำให้ฟอร์มเนี่ยมันอาจจะผิดคาดไปตกรอบแรกในรายการนี้คือนักกีฬาจากบัลแกเรียเองเนี่ยนะครับคือผมว่าจริงๆเขาก็อยู่ในอันดับที่ผลงานใน แปด คนที่คัดเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นเบอร์ต้นๆทั้งนั้นแล้วก็เป็นรอบแชมเปี้ยนชิพทัวร์นาเมนต์เนี่ยคำมันก็บอกแล้วว่าแชมเปี้ยนชิพทัวร์นาเมนต์แต่ละคนเนี่ยเคยผ่านเวทีใหญ่ๆมาทั้งหมดอย่าง ทางพัฟฟิเรนสกี้เนี่ยนะครับนักกีฬาจากบัลแกเรียในวัย สามสิบ เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องของอายุอานามโอเคเราเสียเปรียบอยู่แล้วเรา สี่สิบสอง เขา สามสิบ ความสูงเราก็เสียเปรียบคืออย่างบัวขาวเนี่ยก็ไม่ใช่นักมวยไทยที่ตัวเล็กนะครับแต่ในพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัมณปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ย นักมวยบางคนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับคือขั้นต่ำเนี่ยคือมันสตาร์ทที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งก็สูงกว่าบัวขาวด้วยสำหรับความสูงนี้บัวขาวเนี่ยน่าสูงมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับคือสำคัญเนี่ยมันก็คือเรื่องของช่วงชกเรื่องของอายุมีผลกับกติกาคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบของ K-1 World Max ด้วยนะครับกติกานี้ก็ไม่ได้ง่ายก็ไม่ใช่คิกบ็อกซิ่งจ๋าที่เราเห็นกันในการแข่งขันเวทีระดับโลกแต่บัวขาวเนี่ยมีทีเด็ดเพราะว่าเป็นมวยที่อาวุธหนักหน่วงรุนแรงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกแต่โอเคพอมาเล่นในกติกาของ K-1 World Max ศอกใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งลูกเข่าก็ยังเป็นอาวุธเด็ดแต่ถามว่าการห่างหายจากสังเวียนในความเข้มข้นระดับนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกมาพูดคุยกันมากกว่าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้บัวขาวอาจจะไม่ได้ต่อยมวยรอบในลักษณะแบบนี้นะครับที่ต่อยวันเดียวจบแล้วต้องเจอคู่ต่อสู้ที่หินหินส่วนใหญ่ก็จะเป็นการต่อยคือ เป็นแมตช์ทางการแบบกึ่ง exhibition match อย่างที่เราเห็นกันถ้าเราดูในรายการเช่นแบบ อาร์ ดับเบิลยู เอส ซึ่งเขาเซ็นสัญญาไป สามสี่ ไฟท์เนี่ยเขาก็ต่อยกับนักสู้ที่โอ้อายุห่างกันเป็น ยี่สิบ ปีก็ต่อยมาแล้วนะครับไม่ใช่ว่าไม่เคยต่อยแต่ว่ากติกาแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีการบันทึกเป็นสถิติเราก็ต้องว่าตามตรงว่ามันก็แบบคือมันได้มากกว่าเสียแต่พอมาในรายการนี้เนี่ยบัวขาวก็ฟิตซ้อมเต็มที่เลยและผมเชื่อมากๆว่าบัวขาวเนี่ยเป็นนักกีฬาที่เป็นตัวอย่างเรื่องของการดูแลในเชิงโภชนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬาเพราะร่างกายในยกสามเนี่ยพอออกมาเร่งเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ดูปราดเปรียวเหมือนสมัยหนุ่มแต่ว่าบัวขาวเนี่ยสามารถทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยออกอาการได้เหมือนกัน แต่จุดที่พลาดจริงๆเนี่ยผมก็คงมองว่ามันเป็นปลายยกสองนั่นแหละจะหมดอยู่แล้วนะครับโดนเตะก้านคอโดนไปปลายถ้าโดนเต็มๆเนี่ยโอ้โหก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่า บัวขาวลุกขึ้นมาด้วยความรวดเร็วเนี่ยจากการที่โดนแล้วมันผ่อนหนักเป็นเบาจากการถอยที่อาจจะถอยไม่พ้นแต่ในยกถ้าไล่เรียงเลยตั้งแต่หนึ่ง สอง สามเนี่ย คะแนนที่ออกมามันก็ดูน่ากังขาเหมือนกันในมุมของคนที่แพ้ถามว่าแพ้แล้วจะออกมาแก้ตัวไหมในบัวขาวเขายอมรับนะครับว่าเขาแพ้จริงเขาพลาดแต่ว่าพอดูจากคะแนนปุ๊บเนี่ยออกมาสามคนให้เนี่ยมีสามสิบ ยี่สิบแปด สองเสียงแล้วก็สามสิบ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งเสียงคือผมมองว่าถ้า เอาแบบกลางๆไม่ต้องไปสนใจว่าเราเป็นคนไทยที่เชียร์บัวขาวเนี่ยนะครับคะแนนที่ออกมาเนี่ย ผมว่า สองแต้มไม่น่าเกลียดแต่สามแต้มเนี่ยเป็นคำถามเหมือนกันว่ายกแรกเนี่ยเราก็ไม่ถึงขนาดที่จะเสียเปรียบมากมายหรือถ้าเกิดเราเสียเปรียบยกแรกเนี่ยผมว่าอย่างน้อยยกสามมันต้องได้ อ่ามันก็เลยกลายว่าไอ้คะแนนหนึ่งที่เขาให้แพ้ขาสามแต้มเนี่ย โอ้หมายความว่าถ้าคิดกันแบบง่ายๆคือเราแพ้ทุกยกซึ่งจริงๆเนี่ย เราแพ้ทุกยกไหมเนี่ยผมมองว่ายกสามเราไม่แพ้แต่ยกสองโดนสองแต้มอันนี้เข้าใจได้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ ต้องมาพูดคุยกันว่าวันนี้ของบัวขาวเนี่ยอาจจะเป็นการจุดไฟในตัวเขาอีกสักรอบหนึ่งไหมเรื่องของเงินรางวัลเนี่ยบัวขาวผ่านการรับเงินที่เยอะกว่านี้มาแล้วนะครับอย่างเคยไปต่อย บี เค เอฟ ซี ค่าตัวก็น่าจะเกินสิบล้านแต่ว่ามาใน K-1 World Max เนี่ย การได้รับเชิญเข้าไปต่อยในรอบนี้เนี่ยได้ค่าตัวสิบล้านเนี่ยมันเป็นเรทค่าตัวมาตรฐานของบัวขาวไปแล้วนะครับในอายุสี่สิบสองฉะนั้นชื่อเสียงของบัวขาวอันเนี้ยดาวค้างฟ้าเลิกเมื่อไหร่คนยังพูดถึงแต่ในเมื่อยังอยู่ในวันนี้ของบัวขาวแล้วค่าตัวเจ้าภาพยังกล้าจ่ายขนาดนี้เขาก็ต้องเห็นศักยภาพว่ามาแล้วบัวขาวยังชกได้ซึ่งบัวขาวเองเนี่ยทลายกำแพงเรียบร้อยแล้วกับรายการนี้ว่ากลับไปเนี่ยเขาก็ชกได้สู้ได้แต่เรื่องของการแพ้ชนะมันเป็นเรื่องของเกมกีฬาผมก็คิดว่าบัวขาวน่าจะมีโอกาสกลับไปในรายการนี้ได้อีกนะครับเป็นรายการที่น่าสนใจสำหรับเขาด้วยแล้วก็อาจจะต้องมองถึงการกลับมาเคลื่อนไหวร่างกายให้มันต่อเนื่องมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นไฟที่เรียกว่า exhibition match หรือว่าไฟที่ต่อยคล้ายๆแบบไม่นับผลการแข่งขันนะครับหรือว่าใครจะบอกว่าเป็นมวยโชว์อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็การเคลื่อนไหวในไฟที่เป็นไฟหนักๆอาอาจจะไม่ได้ถี่มากมายนักแต่น้อยเนี่ยมันต้องมีซึ่งผมคิดว่าบัวขาวบัญชาเมฆเนี่ยทำได้อย่างแน่นอนก็เป็นอีกหนึ่งนักมวยที่เกินคาดมากนะครับในวัยขนาดนี้แต่ว่าต่อยกติกามวยไทยหนักๆเนี่ยอาจจะยากหน่อยแต่ถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งเนี่ยผมว่าเขายังต่อยได้อย่างสบายๆแล้วก็โอ้อาจจะได้เห็นบัวขาวต่อยในไฟท์สำคัญที่ใหญ่กว่านี้ อย่างแน่นอนนะด้วยเม็ดเงินที่มหาศาลที่มันยังล่อตาล่อใจเขาอยู่และทำให้เขารู้สึกว่าการต่อยมวยของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ต่อยเพื่อสนุกอย่างเดียวแต่มันต่อยแล้วเนี่ยมันสร้างมูลค่าเพื่อ up level นะครับแล้วก็ up เรื่องของ มูลค่าของตัวเขาให้มันเยอะที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของนักมวยไทยที่ยากที่จะหาใครมาทำลายได้นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ